ไปครับผม หลังจากไปซื้อเครื่องปรุงมาหลังจากไปซื้อน้อยยืนมากินมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ แต่บัดที่นี่ต่อจากคลิป2คลิปที่แล้วผมที่พาพี่น้อง FC ไป ซื้อเครื่องใช้นะครับผมอยู่ดงกินะครับผมอยู่เมืองอันโจครับบรรยากาศระหว่างการเดินทางครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยครับ บ่จากน้อยละจากฝนที่ตกห่ำผมตอนใดบ่เลยนะครับผมนี่ เราสิพาขี่จักรยาน เบิ่งบรรยากาศไปพร้อมนะครับผมนี่ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาเขานี่จะเป็น บักถั่วเหลืองนะครับผมนี่ อันนี้จะเป็นสาลี่เลยนะครับผมสาลี่สดๆจากสวนเลยด้วยนะครับผมนี่ ครับผม เขาเริ่มปลูกผักปลูกหญ้าแล้วเด้เพราะว่าญี่ปุ่นนี่เริ่มจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วว่าเริ่มแต่ผมว่ามัน เข้าสู่หน้าหนาวแล้วล่ะอันนี้ก็อุณหภูมิประมาณ 19-20 องศาตอนปัจจุบันนี่ มื้อนี้วันที่10นะครับผมโอ้ยบ่แม่นวันที่15มื้อนี้วันที่15เดือน10 2025นะครับผมพี่น้อง FC ครับเดี๋ยวที่ได้อีหยังเนี่ยสิเบิดเท่าใดอัตราการแลกเปลี่ยนณเวลาตอนนี้อยู่ที่ใดเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังครับผมไปเดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ม่อนซังชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมพี่น้อง FC ครับณประเทศญี่ปุ่นนะครับผมเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดหน่อยเนาะเอาก่อนเบิ่งคลิปครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมมีความคิดเห็นจังไดนะครับผมสำหรับคลิปที่จะนำเสนอต่อไปนี่ เป็นคลิปซื้อเครื่องใช้อยู่ญี่ปุ่นนะครับผมในแต่ละเดือนสิเบิดประมาณเท่าใดอันนี้ผมสิเว้าสู่ฟังนะครับผมในแต่ละเดือนนี่มันจะบ่ซ้ำกันนะครับผมเพราะว่าผมเฮ็ดแบบนี้ ผมจะบ่ปล่อยให้มันเบิดแค่เดียวคันปล่อยให้มันเบิดพร้อมกันแค่เดียวนี่ไปซื้อให้เดียวนี่ บอกเลยว่าหนักนะครับผม เดือนใดอันใดบ่เบิดเราก็ซื้อให้สแปร์ไว้สแปร์ไว้นะครับผมพี่น้อง FC ครับเทื่อละอย่างสองอย่าง พอครบรอบที่ได้ซื้อเราก็สิบ่ได้ซื้อหลายนะครับผมว่า เดือนนี้มันค่อยสิเบิดน้อยนะครับผมมันซุมื้อนี้โอ้ เอาเงินไว้กินก็ประหยัดประหยัดประหยัดสุดๆแล้วซุมื้อเนี่ยครับผมประหยัดไปก็ซ้ำนั่นแหละครับผมเรทเงินก็โอ้ขี้ลายคักนะครับผมพี่น้อง FC ครับมาเบิ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเงินณปัจจุบันนี้นะครับผมพี่น้อง FC ครับว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวให้เบิ่งหน่อยครับผมสดๆเลย แบบณเวลาตอนนี้เลยนะครับผมตอนนี้เวลาบ่าย 3:54 นาทีนะครับผมมื้อนี้วันที่15เดือน10 2025อัตราการแลกเป็นอยู่ที่ 0.2128 ครับผมนี่ มื้อนี้บ่ขยับเลยครับผมพี่น้อง FC ครับโอ้ย เห็นเลขเงินแล้วขาลอยขาล่านะครับผมผู้ใดสิมาญี่ปุ่นอย่ามาเด้อนะครับผมอย่ามาเด็ดขาดครับผมคันถ้าคิดว่าสิมาญี่ปุ่นผมแนะนำให้มากับ รัฐบาลดีกว่านะครับผมหรือว่าโครงการ IMJ แปนะครับผมเนี่ยมากับบริษัทจัดหางาน คิดว่าสิกำเงิน 200,000 300,000 มาเฮ็ดงานที่ญี่ปุ่นนะ ไปทางไม่ดีกว่านะครับผมเสียไปอิสราเอลโลดอิสราเอลกำลังบูมนะครับผม เรทเงินก็ดีนะครับผมอิสราเอลเรทเงินดีนะครับผมแต่ว่าเรื่องการเป็นอยู่เรื่องความสะดวกสบาย ญี่ปุ่นนี่โอเคแต่ว่ามองในมุมคนมา มองในมุมคนมาเฮ็ดงานหาเงินส่งบ้านจังซี่ บ่คือครับผมบอกเลยว่าบ่คือบ่เลยนะครับผมบ่คือครับผมบ่คือสำหรับมองในมุมคนมาเฮ็ดงานเนาะอันนี้บอกตรงๆเลย แล้วก็บอกกันไว้ว่าตรงๆเลยครับผมสิกำเงิน200,000 300,000นะ ใส่นี่ปี2ปีที่ใส่เบิดบ่นะครับผมเพิ่นว่าผู้ใดไปยืมเงินดอกมาเนาะก็ถ้าผู้ใดบ่ได้ซีเรียส มีทุนมาอยู่แล้วก็แล้วแต่ว่านะครับผมพอมาอยู่จริงๆแล้ว เดี๋ยวสิได้รู้ <laughs> นะครับผมได้เงินหลายก็จริงบางม่องได้เงินหลายก็จริงแต่ว่าส่งกลับบ้านแล้วมันก็ได้น้อยคือเก่านะครับผมอันนี้ผมบอกเลยเพราะว่าอย่างเพราะว่าค่าเงินมันถูกครับผมพี่น้อง FC ครับถูกแฮงอีหลีเด้บ่แม่นว่าผมตั้งว่าแม่นว่าผมหั่นเด้อันนี้เว้าในนามแบบว่าผมตอนนี้ผมก็ยังอยู่ญี่ปุ่นอยู่นะผมเข้าปีที่7ปีที่8แล้วนะครับผมปีที่7ไปปีที่8แล้วนะครับผม มาแรกๆเลทเงินอยู่ที่ประมาณ30 29 30แล้วมันก็ลงมาลงมาลงมาเรื่อยๆจนว่าผมก็บ่คิดว่ามันสิลงมาฮอด21คือกันนะครับผมตอนปัจจุบันนี้21เนาะ โอ้โห จากตะกี้นี่เงินหมื่นเยนแลกได้อยู่ 3,000 บาทนะ2,900 3,000 บาทซุมื้อนี้เงินหมื่นเยนแลกได้อยู่ที่2,100 2,100นะครับผมซุมื้อนี้นะผมบอกเลยว่า บ่ผ่านนะครับผมบ่ผ่านสำหรับผู้ที่อยากมาเนาะไปเว้าไปหลายแล้วเว้าหลายบ่ได้เดี๋ยวผมสิยุ่งยากนะครับผมก็มากับบริษัทจัดหางานคือกันเนาะแต่ว่าแนะนำอย่ามาครับผม เอาเงิน200,000 300,000ไปทางไม่ก็ซั่นกะ เฮ็ดหยังอยู่บ้านเฮาก็สิบ่พอได้จับได้บายอยู่บ่นะครับผมอยู่ญี่ปุ่นมาแล้วก็เงินเดือนบ่ได้อย่างที่คิดนะครับผมบอกไว้ให้ของกะแพงอีหยังกะแพงนะครับผมเราเบิ่งนำกันว่าเบิ่งนำกันเลยว่าที่ผมถ่ายคลิปแต่ละคลิปเนี่ยผมไปซื้อแนวอยู่แนวกินซื้อเครื่องส่งเครื่องใช้แต่ละเดือนน่ะเบิดเท่าใดแล้วก็เอาเงินไว้ใช้เท่าใดส่งบ้านไปก็ เอาเนาะเดียว <laughs> แต่ว่าเงินญี่ปุ่นส่งบ้านน่ะมันหลายอยู่พอเราไปแลกเป็นเงินไทยแล้วน่ะได้นิดเดียวเด้ครับผมสิบอกให้แต่กี้ส่งเคยแต่กี้เคยได้40,000 50,000 60,000ซุมื้อนี้ได้แค่30,000กว่าๆ30,000 20,000 30,000 20,000หมื่นกว่าบาทก็ยังมีเลยบางเดือนนะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงอยากบอกสู่ฟังเนาะไปครับผมเบิ่งบรรยากาศระหว่างการเดินทางกันนะผมนี่จักรยานแกลลอนครับผมนี่ สิแหละครับผมเฮ็ดงานเมืองนอกเมืองนาบ่ได้สบายดอกบ่ว่าอยู่ประเทศใดเนาะก็เป็นคือกันเบิดนั่นล่ะนะครับผมเนาะแต่ว่ามันบ่คือกันคือว่าบางประเทศเรียกเงินก็แพงค่าเงินก็แพงก็จังเงินเช็กเงินอิสราเอลเขาเจ้าโอ้ยเห็นแล้วสะออนของเขาเจ้านะผมแต่ละเดือนก็ได้แต่กี้มาใหม่ๆกับญี่ปุ่นก็โอ้ยจางคือกันนะผม29 30นี่ก็คือว่าโอเคอยู่ครับผมซุมื้อนี้ก็20 21 22โอ้ จัง <laughs> ไปครับผมบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างเบิ่งบรรยากาศนำการในการเดินทางนำหมู่บ้านเขาถ้าเห็น ม่องซื้อของนำข้างทางบักสาลี่บักลูกพลับเพราะว่าช่วงนี้ลูกพลับกำลังออกเลยเต็มอาญะเลยครับผมเดี๋ยวไปหุ่นเหลียงตุ้นปุ้นเต้นเป็นครับผมน้ำต้นน่ะดกซ้ำซ่าอยู่ครับผมไป อันนี้เป็นป้าบักทั่วเหลียงเขานะครับผมในพี่น้อง FC ครับนี่ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศระหว่างทางให้เบิ่งแล้วก็บ่ซั่นก็ไปเจอกันอยู่ในห้างเลยไปซื้อเครื่องใช้ไว้เดี๋ยวนี้สิเบิดเท่าใด นะครับผมแต่ละอย่างนี่คิดเป็นเงินบ้านเฮาแล้วมันสิตกประมาณจากบาทจากบาทแบบคร่าวๆผมสิไล่สู่ฟังนะครับผมไปเบิ่งกันครับ ไปครับผมบรรยากาศระหว่างทางครับ โอ้เย็นจ้อยๆครับผมอุณหภูมิมื้อนี้ประมาณ19องศา18 19 20องศาครับผมปัจจุบัน โอ้พ่อมองซื้อบักสาลี่ข้างทางราคาถูกๆนี่แม่เนาะ อันนี้อีหยังวะเนี่ยอันนี้เฮาอีหยังวะนะครับผม บักเขือมั้งน่าจะเป็นบักเขือ เมื่อบักทั่วเหลืองเขางามงามครับผมนะ ครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ยังฝนที่ตกหำทางผมนี่แหละมื้อนี้ก็ได้ เป็นจังไดบุนะคือบ่เปียกมันยอดบ่ต้องมีเสื้อกันฝนอยู่ดอกว่านี่ นะครับผมทุกอย่างเราต้อง standby ไว้ชุดกันฝนครับ ต้องพร้อมครับผมเวลามันเป็นอีหยังมาแล้วมัน บ่ได้เด้เปียกมันยอดเมียบ้านนี่ว่าตายเอ็นแสนนะ <laughs> นะครับผม ไปครับผมนี่ไปที่เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับผมระหว่างทางเป็น ช็อตเป็นช็อตไปครับ บรรยากาศระหว่างทางครับผมเดี๋ยวแวะซื้อกันนั่นซะก่อน ผมจะแวะซื้อไข่ซะก่อนนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้4 โมงกว่า4-5 โมงแล้วเพราะว่าซูเปอร์นี่มันปิดแค่6 โมงนะครับผมอีกชั่วโมง2 ชั่วโมงนึงเดี๋ยวปั่นไปซื้อของก็สิกลับมาก็สิบ่ทันครับ เดี๋ยวแวะซื้อไข่ก่อนนะครับผมเพราะว่าซูเปอร์นี่ข้างในถ่ายบ่ได้นะครับผมเดี๋ยวมันเบิดเดี๋ยวเบิดเท่าใดซื้อไข่หรือว่ามีอิหยังราคาถูกๆไปตาเอาบ่เดี๋ยวผมสิมาเว้าสู่ฟังนะครับผมว่าซูเปอร์นี่สิเบิดเท่าใดเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ซื้อของทั้งเบิดนะ เบิดเท่าใดนะครับผมที่ว่าไปซื้อแนวกินซื้อเครื่องปรุงซื้อของซื้อข้าวมัน เบิดเท่าใดอิหยังจั่งใดเดี๋ยวผมสิ มาเว้าสู่ฟังนะครับผมฮอดแล้วนี่ฮอดซูเปอร์แล้วครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะผมก็ยังฝนสิตกนี่แหละ นะครับผมไปเดี๋ยวเข้าไปซื้อของก่อนครับ เดี๋ยวผมจะมีว่า สั่งของเลย เวลามาซื้อของนี่เราต้องนบครับเราไปทางที่มันก็ได้เลยว่า มันบ่ได้เห็นหน้าคนอื่นนะครับผม มีผักราคาถูกๆนะ ผักบุ้งครับผมราคา300 300เยน แต่ไข่สดก็ยังมีเลยครับ200 เยนนะ มีฮอดใบนั่นนะ ใบตะไคร้พุ่นครับ100 เยน
อันนี้บักถั่วโปครับ 120 เยน บักสาลี่สองหน่วย 700 กว่าเยนครับผมแพงกว่าที่ผมไปซื้ออีกแพงกว่านำร้านข้างทางครับ ถือว่าผักหลายอยู่เดะผมมา ปกติมาจั่งซี้มันบ่ค่อยเห็นครับผม คันวันเสาร์วันอาทิตย์น่ะผักค่อนข้างที่สิเบิดไวครับผม แวะซื้อผักก่อน แวะซื้อไก่ บักหุ่งครับผม บักหุ่งหน่วยละ400เยนครับ ประมาณโลหนึ่ง80 กว่าบาทพุ่นล่ะคิดเป็นเงินบ้านเราหน่วยหนึ่ง บ่เอาดอกบ่อยาก ประมาณนี้แหละครับผมได้สองอย่างได้ไข่กับผักบุ้งไปไปจ่ายเงินก่อน
เรียบร้อยครับผมนี่ ซื้อของสองสามอย่างครับผมได้ผักบุ้งกับไข่ ผักบุ้งนี่320กว่าเยนครับผมประมาณ60กว่าบาทคิดเป็นเงินบ้านเราครับผม อันนี้ไข่ ไข่ตัวนี้ได้20หน่วยครับผมเนาะแผงละ550เยนนะครับผม คิดเป็นเงินบ้านเราก็สิประมาณจัก100กว่าบาทนะครับผมต่อแผงนะครับผมนี่ ซื้อของสองอย่างไข่สองแผงผักบุ้งอันหนึ่งเบิดไป1,400ประมาณ280กว่าบาทครับผม290กว่าบาทเกือบ300บาทนะครับผมนี่ ไปไปนะครับผม ไปซื้อเครื่องใช้ต่อไปนะครับผมปั้นไปอีกประมาณกิโลนึงนี่แหละนะครับผมไปกันต่อ ฮอดแล้วครับผม ดงกิโฮเทลครับนี่ เดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องใช้นำกันครับผมอันดับแรก จอดรถล็อกรถซะก่อนครับ นี่ครับผมเราต้องล็อกรถพร้อมเด้อบ่ซั้นรถเหี่ยเด้อครับผมนี่บ่มีรถขี่เมียบ้านนี่ ไปครับผม ไปเบิ่งนำกัน ว่าสิเบิดเท่าใดครับผมซื้อเครื่องใช้เดือนนี้เนาะ
อันดับแรกแมสครับผม มัสซิโกะแมสครับผม ราคา1,000 เยนครับ ประมาณ200กว่าบาทที่เป็นเงินบ้านเราครับผม ไปต่อครับ ยาสีฟันครับผม 1,400 เยนครับ ประมาณ300 200ถึง300 บาทครับผม ไปกันต่อครับ น้ำหอมซีดห้องครับผม ประมาณ800กว่าเยน ในหมดซื้อแต่น้ำยาปรับผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ 1,000 เยนครับผม ประมาณ200กว่าบาท น้ำยาสูบผ้าอยู่ไหนเนาะ นี่น้ำยาซีดผ้าครับผม ราคา 1,600 เยนครับผม อันนี้จะเป็น ยาสระผมกับครีมนวดครับผม อันนี้ครีมนวดด้วยนะ สังเกตเบิ้งอันนี้ยาสระผมนะแชมพูนะครับผม สังเกตเบิ้งให้ได้ผู้ใดมา อันนี้มีเยอะเอาแต่ครีมนวดครับผม700 เยนครับผม100กว่าบาท ครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นครีมอาบน้ำครับผม นี่ ราคา 1,000 เยนครับผม ประมาณ200กว่าบาท ครบไปนี่ เรียบร้อยครับผมสิประมาณนี้แหละ ให้ผมที่พาเบิ้งของไทยในห้างญี่ปุ่นนะครับผมว่ามีอย่างแน่ มาเบิ้งกันครับ อันนี้น้ำปลาครับผมขวดละ430 เยนน้ำปลาที่พรสด้วยนะ น้ำปลาทิพรสแล้วก็มีซอสศรีราชาพร้อมดิปรากฏเห็นอยู่ แล้วก็มีมาม่าอ๋ออันนี้แพงกว่าอยู่ร้านบราซิลอีก มาม่าบ้านเฮาเนี่ย เก็บ140 เยนเก็บประมาณ30กว่าบาท40 บาท มาม่าบ้านเฮานะครับผมแพงโพด แต่สิเป็นตะลวยโพดขายก็เลย ของไทยในห้างญี่ปุ่นครับ คือมันมีหลายกว่านี้อยู่หาบ่ค่อยเห็น มันเปลี่ยนโซนไหมครับผมนี่ หลายอยู่ดิ นี่ครับผมกะทิชาวเกาะ นะครับ กะทิ430บักข้าวก็ปองบักเงาะก็ปองแบบนี้ครับ แล้วก็ ขาดบ่ได้สำหรับคนไทยไปอยู่ใส่ก็เลยครับผมนี่ อายิโนโมโตะครับผม ถุงนี้500 กรัม592 เยนครับผม100 กว่าบาทพุ่น คิดเป็นเงินบ้านเฮาอะครับ มาเบิ่งว่ามีอย่างแน่อีก ปกติมันมีพวกไก่ แกงเขียวหวานนี่อย่างก็มีเด้แต่ว่าคือบ่เห็นมันนะมันเบิดบ่บุ ซุมแกงเขียวหวานนี่อย่างสิ้นครับผมซุมผงสำเร็จรูปนะของรสดีนะ อันนี้บ่เห็น นั่นก็มีอย่างเนี้ย มีอันนี้M100ครับ ขวดละ139 เยนครับผมM150นี่ครับผมของไทยในห้างญี่ปุ่นแล้วก็มีนมไวตามิล258พักขึ้นราคาเมื่อกี้198นี่ เก็บ40 บาทนี่ครับผม40เก็บ50 บาทพุ่นขวดนึง50 60 บาทพุ่นนี้นี่ เอาไปขวดนึงครับผมกินก่อน คิดยาก ปื๊ด นี่ครับผมมีหลายอย่างอยู่ อันนี้ของไทยในห้างญี่ปุ่นครับ ซื้อประมาณนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งเหมือนกันว่าซื้อของเครื่องใส่สำเนียงเดี๋ยวนี้เครื่องใส่ผมประมาณนี้แหละ1 2 3 4 5 6 7อย่าง เครื่องใส่ผมเดี๋ยวนี้ประมาณ7อย่างไปเบิ่งกันว่าสิเบิดเท่าไหร่อย่างแต่ละอย่างนี่เป็นพันอัพพันอัพขึ้นเนี่ยนะครับผม แต่รอเบิ่งกันว่าสิเบิดเท่าไหร่ผมจะทายซื้อเบิ่งครับผมไป จ่ายเงินก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับ เบิดไป 8,924 เยน ของแพงครับ ไปครับผมเดี๋ยวผมสิไปเว้าสู่ฟังว่าเบิดเท่าใดอิหยังจั่งใดแหน่ครับ เรียบร้อยครับผม ซื้อของไปทั้งเบิด 8,924 เยนครับผมเครื่องใช้เด้นะ เฉพาะเครื่องใช้เด้ขนาดบ่ได้ซื้อแบบเต็มระบบด้วยนะครับผมนี่มีน้ำมันหมูมี พวกสบู่ยาสีฟัน นะครับผมสบู่ยาสีฟันยาสระหัวน้ำยาปรับผ้านุ่มครับผม นะครับผมคิดเป็นเงินมาของเราประมาณ ตอนนี้เรียกเงิน 0.2128 ครับผมคูณปุ๊บ 1,899 บาท 1,800 1,900 บาทนะครับผม เกือบ 2,000 นี่เครื่องใช้ประมาณนี้ครับผม เอาสำหรับเนาะสำหรับคลิปนี่ก็ซิประมาณนี้ครับผมพี่น้อง FC ก็เป็นคลิปซื้อเครื่องใช้นะครับผมอยู่ที่ ดงกินะครับผมนี่ ดงกิโฮเทลนะครับผมกะซิประมาณนี้เดี๋ยวไปสรุปนำกันในคลิปหน้าครับผมว่า เดือนนี้ผมเบิดเท่าไหร่ครับผมก็ที่อยากจ่ายค่าเน็ตก็สิไปแวะจ่ายค่าเน็ตก่อนนะครับผม ค่าเน็ตค่าเครื่องใช้ ค่าเครื่องปรุงค่าข้าวแล้วก็ค่าแนวกิน เดือนหนึ่งสิเบิดประมาณเท่าไหร่แล้วพี่น้อง FC สิเบิดเท่าไหร่เราติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิสรุปให้ฟังครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากกดติดตามให้นำแน่ครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ กลับบ้านแล้วครับผม ไอ้เนี่ยเลยซื้อของเบิดมือ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ